อันนี้เบาะเดิมยังอยู่ผ้าผ้าเดิมยังอยู่นะ รถก็ไม่มีอะไร อืม ถ่าย โมโตเล็ก ก็มีติดเครื่องบ้างนิดหน่อย นานๆจะติดนะ ประมาณนี้ มีป้ายทะเบียน มีป้ายทะเบียนมัน